สวัสดีค่ะไทยนิยมคำสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ เช้าวันศุกร์นะคะ ขอให้ เอฟ ซี สายบุญมีร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขสดใสนะคะ มีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ มีความสุข อันนี้ริมหนองหานจังหวัดสกลนครนะคะ ตอนนี้เวลาตีห้าครึ่งพอดีเลยนะคะ คุณแม่ก็มาถึงสระผงทองเต้นแอโรบิกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ไม่มีฝนนะคะ เมื่อวานก็ไม่มีฝนนะคะ มองพระอาทิตย์ด้านนู้นนะคะพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นเหนือขอบฟ้ากำลังเป็นสีแดงระรื่นระรื่นนะคะกำลังแดงกำลังเป็นกำลังจะเป็นลูกชมพู่นะคะกำลังขึ้นขึ้นมานะคะ แต่คุณแม่ก็มาแต่เช้าๆนะคะ ก็จะถ่ายวิวเช้าๆให้ท่านได้เห็นกันว่าหนองหานสกลนครโอ้โหลมเย็นนะผู้รักสุขภาพก็มาวิ่งกันนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ ริมฝั่งหนองหานของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ผู้รักสุขภาพก็จะมากันเยอะเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะเขามากันตีสี่ตีสามตีสี่นะคะ แต่คุณแม่มาตีห้านะคะ คุณแม่มาตีห้าแต่ถ้าไม่ใช่เวรคุณแม่คุณแม่ก็จะมาประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ขอให้สุขสดใสนะคะ วันศุกร์นะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้เช้าวันศุกร์นะคะ ตื่นมาพบแต่สิ่งดีๆ ร่างกายแข็งแรง ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ ขอให้องค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลวงพ่อพระองค์แสน องค์พระธาตุเชิงชุม องค์พระธาตุพนม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ พระเกณฑ์จิตสกลนครทั้งหลาย ขอจงดลบันดาลให้ทุกท่านนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้แม่สวยไทยนิยมคำสวยนะคะ ขอกราบขอบคุณและกราบสวัสดีสำหรับของที่ไลฟ์เมื่อคืนนะคะ ประมาณเที่ยงๆนะคะ คุณแม่ก็จะคิดเงินให้กับท่านนะคะ คุณแม่ก็เร่งขายของถูกให้หมดลดให้สุดนะคะ เดือน เดือนธันวานะคะ จะขายของลดราคาจนไปถึงสิ้นปีนะคะ พอถึงสิ้นปีเราก็ว่ากันใหม่นะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีนะคะ วันนี้เวนเต้นคุณแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ